คลิปนี้เราก็มาเปลี่ยนสายพานนะครับ นอกก่อนนะครับ เราก็ล้างภายนอกเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ แล้ว เพราะว่าเอาสายพานเข้าได้แล้วก็พอนะครับ สายพานเข้าไปเลยครับ ประกอบเข้าเหมือนเดิมครับ ใส่เข้าไปประมาณ100 ซีซีนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต่อเลยนะครับ เพราะว่าเราจะได้รื้อไปแล้วครับ รื้อเช็คไปแล้วในคลิปก่อนนะครับ คลิปนี้เราก็มาเปลี่ยนสายพานนะครับ เปลี่ยนสายพานรื้อเลยนะครับ สายพานขาดรื้อเปลี่ยนสายพาน มันจะได้เร็วขึ้นนะครับ ในการรื้อ เราก็รื้อออกมาเรียบร้อยแล้ว เราก็มาถอดออกนะครับ ด้วยความรวดเร็วนะครับ ถอดจืดๆจืดๆออกเลยนะครับ ติดอะไรทำไมไม่ออก เรียบร้อยนะครับ ออกมาแล้วนะครับ แล้วก็ทำความสะอาดนะครับ ทำความสะอาดแล้วค่อยประกอบ น็อตออกหมดแล้วก็เคาะออก มันก็ตกแกลมออกมาอย่างนี้ นี่ครับ เราก็จะทำความสะอาดภายนอกก่อนนะครับ ทำความสะอาดภายนอกก่อนเพื่อที่จะเวลารื้อแล้วมันจะได้ไม่เลอะเลอะน้อยๆครับ ไปทำความสะอาดกันครับ มาดูนะครับคราวนี้เราก็ล้างภายนอกเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เราก็ล้างภายนอกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ สายปิ๊ง แล้วก็มารื้อภายในตัวนี้ดูนะครับ รื้อดูข้างใน เปลี่ยนสายพานนะครับ ถอดเรียบร้อย ถ้าเป็นเครื่องแท้จะต้องได้ถอดออกหมดเลยนะครับ จานไฟถอดออกตัวนี้ก็ถอดแต่ว่าอันนี้เป็นเครื่องไม่แท้ gx35 แต่ไม่แท้นะครับ เราก็สามารถถอดได้เลย เนี่ย ถอดออกมาแล้ว เราก็ทำความสะอาด รอบนี้นะครับทำความสะอาดรอบตัวนี้ เพื่อที่จะทากาวใหม่ นะครับ พอเราล้างข้างนอกเสร็จข้างในก็ไม่เลอะเท่าไหร่นะครับเราก็ได้ล้างอีกเช็ดอีกนิดนึงก็เสร็จเรียบร้อย เราก็ใช้กระดาษทรายลูบนะครับ ลูบนิดนึงนะครับ เพราะว่าข้างในมันไม่ได้เลอะเท่าไหร่นะครับถ้าเราล้างข้างนอกก่อนแล้วข้างในก็จะประมาณนี้ ถ้าดีก็เอาออกมาล้างทุกตัวเลยก็ได้แต่ว่า มันก็จะเสียเวลานะครับ เอาออกมาล้างทุกตัวมันก็จะเสียเวลา แล้วก็ต้อง ทำความสะอาดข้างนอกแล้วก็ ล้างข้างในนิดหน่อย เช็ดเอาก็ได้ เพราะว่าข้างในมันไม่เลอะเท่าไหร่นะครับ ทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ เอาสายพานเข้านะครับ สายพานใหม่เข้านะครับเราจะไม่รื้อเยอะนะครับตัวนี้ครับ เนี่ยรื้อแค่นี้ครับเพราะว่าเอาสายพานเข้าได้แล้วก็พอนะครับ สายพานเข้าไปเลยครับ แล้วก็เข้าเหมือนเดิม นี่ครับ เราจะไม่ถอดเยอะนะครับถอดแค่นี้แล้วก็ยกตัวนี้ขึ้นแล้วก็เอาสายพานเข้าไปเลยนะครับ เพราะว่าเราต้องการเปลี่ยนแค่สายพานนะครับ ตัวนี้ก็ทากาวอัดเข้าไปครับ ทากาว เครื่องนี้จะไม่มีประเก็นนะครับ gx35 จะไม่มีประเก็นนะครับ เมื่อเราทากาวเรียบร้อยแล้วก็ประกอบเข้าเหมือนเดิมครับ ประกอบเข้าที่เดิม นี่คือการวิธีเปลี่ยน สายพานนะครับ เราจะไม่รื้อเยอะนะครับสายพานครับ นี่ครับเรียบร้อยครับ เราจะรื้อแค่นี้นะครับเปลี่ยนสายพาน แต่ถ้าไม่ทำความสะอาดข้างนอกก่อนเนี่ยจะได้รื้อเยอะเพราะว่ามันจะเวลารื้อออกมาแล้วปุ๊บมันก็จะเลอะกันหมดเลย ก็จะได้ล้างหมดนะครับ แล้วก็ใช้สว่านขันเข้าไปก่อนนะครับ พอขันเข้าไปแล้วเราก็ล็อก ใช้หกเหลี่ยมล็อกนะครับไล่ล็อกนะครับ ไล่ย้ำให้มันแน่น ถ้าไม่แน่นเดี๋ยวน้ำมันรั่ว เรียบร้อยนะครับ เปิดฝาตัวนี้ออกมานะครับเพราะว่าเราปิดไว้เมื่อกี้นี้ ปิดไว้ตอนล้างนะครับเพราะว่าถ้าไม่ปิดน้ำเข้านะครับ เราก็ต้องได้ปิดไว้ ตัวนี้ก็เสียเราได้เปลี่ยนนะครับ เนี่ยที่สาเหตุมัน เป็นกาวนาตัวนี้นะครับ ที่หลุดออกมาครับ กาวนาตัวนี้ที่แตกหักออกมาตรงนี้ แล้วก็มาทำให้สายพานขาด เราก็ต้องเปลี่ยน ตัวนี้ด้วย สายพานก็ขึ้นมาแล้ว นี่ครับตัวใหม่ จะมีมาร์กอยู่ตรงนี้ เราก็หมุนลูกสูบ ขึ้นศูนย์ใต้บนนะครับ เหมือนกับที่ตอนตั้งวาล์วนะครับ หมุนลูกสูบขึ้นศูนย์ใต้บนนะครับ ลูกสูบขึ้นศูนย์ใต้บน นี้ก็ มี mark ตรงนี้แล้วก็เอาขึ้นข้างบนนะครับ เราใส่สลักเข้าไปเรียบร้อยแล้วก็ตั้งดูวาล์วนะครับเช็ควาล์วดูนะครับ วาล์วได้ปกติแล้วก็ ประกอบฝาเข้าไปนะครับ ระยะวาล์วได้เรียบร้อยแล้วครับแล้วก็ประกอบฝาเข้าไป ฝาครอบ เราก็ประกอบกลับเข้าไปนะครับตัวนี้ครับ
เอาว่าเอาไม่เป็น
ประกอบท่อน้ำมันย้อนกลับเข้าไป หรือบางคนก็เรียกว่าสายอากาศนะครับ ท่อหายใจ เรียบร้อย แล้วก็ประกอบตัวนี้เข้าไปครับ ประกอบที่ใส่คาบูเข้าไป กรอบถังน้ำมันนะครับ กันร้อนครับ ฝาครอบข้างหน้า 3 ตัว น็อตตัวนี้นะครับ ล็อกให้แน่นนะครับ เพราะว่ามันอยู่ข้างในนะครับ เวลาเอาฝา ตัวนี้มาครอบไว้แล้วนะครับ เวลาเอาฝาตัวนี้มาครอบไว้แล้วปุ๊บ น็อตตัวนี้มันอยู่ข้างในมันจะเข้า เวลามันหลุดออกมาแล้วมันจะเข้าตรงข้างใน จานไฟนะครับ เราต้องล็อกให้แน่นนะครับน็อตตัวนี้ แน่นเป็นพิเศษครับตัวนี้ถ้าหลุดออกมาก็อยู่ข้างนอกก็ไม่เป็นไรก็ล็อกแน่นเหมือนเดิมครับตัวนี้ก็ล็อกแน่นเหมือนกัน ตอนนี้ ต่อด้ามเข้ามาครับ เพื่อความรวดเร็ว เดี๋ยวเราก็ย้ำนะครับ ย้ำให้แน่นนะครับ ประกอบเสร็จแล้วก็ใส่น้ำมันเครื่องนะครับ ใส่เข้าไปประมาณ100 ซีซีนะครับ แล้วก็ตั้งขึ้นนะครับ ดูนะครับใส่น้ำมันเครื่องนะครับ เราก็จะตั้งเครื่องให้มันตรงนะครับ นี่ครับถ้าน้ำมันมันไหลออกปล่อยให้มันไหลออกไปเลยนะครับ เพราะว่า ถ้าเอาน้ำมันเข้าไปแล้วถ้าตั้งเครื่องตรงอย่างนี้แล้วถ้าน้ำมันไหลออกแสดงว่าน้ำมันเกินเราจะต้องปล่อยน้ำมันให้มันไหลออกนะครับ เนี่ยให้มันออกครับ ให้น้ำมันอยู่ประมาณนี้นะครับ ประมาณเกลียว แรกหรือว่าประมาณครึ่งเกลียวเนี่ยครับครึ่งของเกลียวตัวนี้อยู่ประมาณนี้ ถ้ามันไหลออกให้มันไหลออกเลย ถ้าใส่เข้าไปเยอะแล้วถ้าปิดไว้ปุ๊บ มันจะขึ้นมาข้างบนนะครับขึ้นมาข้างบนแล้วก็ออกท่อตัวนี้แล้วก็มาคาบูเข้าไปตรงนี้ก็เป็นควันแล้วก็ทำให้โอเรียนบอดนะครับ ถ้ามันไหลออกหมดอย่างนี้แล้วก็ประมาณนี้เราก็ปิดได้เลยครับ เราก็จะเอาประมาณนี้นะครับน้ำมันเครื่อง
บินบ้านเลยเศร้าแล้ว
กรอบคาบูเข้าไปครับ แยกน้ำมันครึ่งสตาร์ทเครื่องดู เปลี่ยนสายพานนะครับเปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยแล้วติดเครื่องนิ่งเงียบเรียบร้อยนะครับส่งงานได้ครับจบการโม้นะครับ